สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อยู่กับช่องสาวลักค่ะ ช่อง สาวดั้มซิ่ง วี สอง วันนี้เราก็มาเบิ่งรถคนดังค่ะ อืมฮึ สมอเจ้าสมอ น้องใหม่ของรถดั้มซิ่งดินด่วนนะคะ เอฟ ซี หืม โอ้ดูตู้เชื่อมเขา ขึ้นสนิมแล้วนะ ยิงทรายค่ะ ก็มีเครื่องยิงทรายอยู่น่ะ เอ้า ฝาท้ายพี่วุฒิเอาแบบเรียบๆเลยค่ะ เรียบๆแบบนี้ก็ดีนะ นี่แบบนี้ดีเลยค่ะ ถ้ามันมีช่อง มันแต่มันมีกระดูกอะ ยามเฮ็ดสีไป มันมัก มัน มันมักจั่งใดมันมักร่อนนะ สีมันชอบร่อน แต่มันก็ดีอย่างค่ะ เวลา ฝาท้ายมันแข็งนะ ถ้าใช้เหล็กหนาก็ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ ไฟสวยเลย ไฟท้าย ที่แรกว่าไฟท้ายรถเกี่ยวจะไปซื้อแบบนี้ไปใส่นะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ไฟท้ายตัวนี้งามเด้ ก็เหลืออีกหลายอยู่นะคะเด็ ก็ทันเร็ว จุดขายของอูซ่าไงก็อยู่หม้องนี้ล่ะค่ะ เอฟ ซี เชื่อมสวยค่ะ เชื่อมสวย เชื่อม ซี โอ ทู เนาะ อืม เชื่อมสวย เสียส้มโอก็ไม่อยู่ค่ะ เฒ่าแก่ก็บ่อยู่ไปส่งรถให้ลูกค้าว่าซั่น ข้างล่างนี่เขาเชื่อมหมดเลยบ่
ครับ
นี่มันยังสิไหมเฮ้ยแต้มยังสิบ่
ครับ
ครับนี่เชื่อมเบิ้ลคือบ่บ่เบิ้ลนี่
ไม่หมด
อ๋อ
เชื่อมข้างล่างก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เก็บงาน
แล้วเก็บงานตอนนี้ อู้ ใช้กระบอกด้ามใหญ่เลยค่ะ กระบอกดำ อันนี้ช่องนี้ก็ใส่ไม้ ใส่ไม้รอง คันนี้ทำสไตล์รถห้างเลย ตอนเดียว แต่ก็เชื่อมสวยจริงค่ะ หูชายใหญ่ แม็กซีฟ รอนสามมิตร แต่ของพี่วุฒิไม่มีกระดูก ของเซเบียมันจะมีกระดูกนะคะ แต่ก็ต้องติดตามว่าเราสีเห็นสีหยังเนาะ เอฟ ซี ต้องติดตามว่า จะไปทำสีที่ไหน สีอะไร สวยเด้ โอ้ สิบ สิบล้อ สิบสองล้อ เจ็ดแปดล้อตอนนี้ ตัวนี้คันนี้แปดล้อตัวนี้ เอสเจ็ดร้อย สีเขียวเหนียวซับ อ่ะปากนกแก้วงับข้าง งับข้าง งับข้าง กับงับลง มีหลายแบบเลย จะเป็นบริษัทดินด่วนแล้วค่ะ ก็ดีใจกับเสี่ยวุฒินำเนาะ ได้ยินข่าวว่าจะไปซื้อแมคโคร แต่แมคโครกับบ่สมบูรณ์ค่ะ ก็เลยบ่ได้ซื้อ ก็ได้ยินพี่แกเล่าให้ฟังนะ เล่าสู่ฟังว่าก็อยากจะตั้งบริษัทเล็กๆ บริษัทดินด่วน <laughs> ก็มีรถดัมหลายคันค่ะ พี่วุฒิก็อยากได้แมคโครอีกสักหนึ่งคันนะคะ บอกให้รอบไปแดงแล้วก็บ่แล้วบ่แล้วก็บ่ซื้อเนาะ เอฟ ซี ได้แมคโครมีแมคโครต้องมีเทรลเลอร์มัน นี่ค่ะ ทุกรถเลย บ่ว่าจะเป็นรถดำหรือว่ารถเกี่ยวนะคะ สิ่งที่ คนซื้อหรือว่าคนที่มักรถ คนที่จะซื้อเนี่ย เขาสังเกต เอฟ ซี ค่ะ สังเกตนี่ล่ะ รอยเชื่อมค่ะ รอยเชื่อม อู่ใดก็เฮ็ดคือกันเบิดค่ะ แต่ว่า คนเขาสิเลือกซื้อคือว่านี่ล่ะ แผลเชื่อมรายละเอียดแบบนี้ค่ะ เขาใส่ใจแรงเลย ราคามันก็จั่งใดล่ะ ก็บ่ได้ต่างกันเนาะ มันก็จั่งใด ข้อยสิเว้าจั่งใดถูกวะ รายละเอียดแบบนี้นี่ แต่ละอู่นี่คือจุดขายเลยนะคะ อู่ใดเชื่อมดี อู่นั้นลูกค้าหลาย สังเกตเบิ่งรถ อู่ไหนแผลเชื่อมดีรายละเอียดดีนี่ อู่นั้นลูกค้าเยอะค่ะ ทุกมื้อนี่ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวหรือว่า รถดำนะคะ เรื่องสีเรื่องแต่งนี่มันธรรมดาไป เรื่องสีเรื่องชุดแต่งชุดอะไรนี่ ธรรมดา แต่ว่าคนส่วนมากนี่ เขาเอาประเด็นหลักคือว่าแต่งเด้ เอาแต่งไว้ก่อนค่ะ ร้านใดแต่งงามไปซื้อร้านนั้นล่ะ แต่ก็มองข้ามจุดนี้ไปเนี่ย การเชื่อมกันอะไรเนี่ย ทุกวันนี้เน้นรถแต่งนะคะ รถเชื่อมขี้ลายก็สร้างให้แต่ว่าแต่งงาม คนก็ซื้อคือเก่า <laughs> แม่นบ่ เดี๋ยวสมัยนี้รถขายเยอะค่ะ รถขายดี เศรษฐกิจไม่ดีแต่รถก็ขายดี เพราะหยัง เพราะว่า แต่ละคนเขาก็อยากมีอาชีพเป็นของเจ้าของเนาะ อยากมีรถตัวเอง คือเด็กน้อยวัยรุ่นนี่ส่วนหลายบ่ได้เรียน แม่นบ่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจั่งซี้ บ่ได้เรียนต่อจั่งซี้ พ่อแม่ก็ซื้อรถหกล้อให้ เป็นกระแสเป็นหยังก็อยากให้ลูกมีงานเฮ็ด อยากมีอาชีพ อยากมีรถของเจ้าของ ก็นั่นล่ะ เอส เจ็ดร้อย เอส เจ็ดร้อย แปดล้อ ตัวนี้เฮ็ดสีหัวมายังหึ หรือว่าสีเดิมๆ สีคืองามแท้วะ บ่แม่นเฮ็ดสีหัวมาบ่นี่ คือเดิมๆ งามคักเด้ เอฟ ซี สีเขียว สีเขียวเหนียวซับ โอ้ ก็ว่าอยู่สองคันนี้มันรุ่นเดียวกัน คือมันต่ำมันสูง คันนี้ยางใหญ่ คันนี้ยางใหญ่ ใส่ยางใหญ่ตัวนี้ สองสองห้า สองสองจุดห้า ตัวนี้ยางน้อย เก่านอกมาคืองามแต่สี สีหัวแหม แต่สีมันสวยมากเลยนะ โอ้ คันผู้ใดซื้อไปนี่บ่ต้องเฮ็ดสีเลย สีหัวนี่บ่ต้องเฮ็ดเลย เดิมๆเลยค่ะ งามคัก บ่ผิดหวังเลยเดะนี่ ยี่สิบสาม ซี เอฟ หนึ่ง ยี่สิบสาม ซี เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องคันนี้ คือกันบ่ ยี่สิบสาม ซี คือกันบ่ เอส เจ็ดร้อย ก็ต้องคือกันไหมเนาะ มาเก่านอก เหมือนกันค่ะ ยี่สิบสาม ซี โอ้ เครื่องใหญ่อีหลี บูมอาร์ม แปดล้อแปดล้อ เป็นโอกาสดีค่ะได้มาถ่ายรถพี่วุฒิมื้อนี้ ก็มาถ่ายรถ ช่างน้อยค่ะจักรภพการช่าง เพื่อนเจียดมเพิ่นซื้อรถเกี่ยว มือสองมาค่ะ ซื้อรถใหม่มาเนาะรถเกี่ยวมือสอง หน่อยมารีวิวขายแน่ ซื้อมาทีเดียวสองคันสามคันกับเทรลเลอร์ค่ะ ซื้อมาสามคัน รวมเทรลเลอร์นะ เพิ่นก็เป็นน้องชายของเสี่ยส้มโอนี่ล่ะ มันจะได้กะ พบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย